หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีสุขุสุคนจ้า เข้าป่าพ้อกันตามเคยเนาะพี่น้อง โอ้ยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ แต่คนตาฮักพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะ บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง เดี๋ยวยายสิให้ผู้ละแกงเห็ดแห้ง เอาไปเฮ็ดอันกระเพาะปลา คนละหม้อ คนละครอบครัว เอาไปแกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายอันเก็บเห็ดหาเห็ดก่อนพี่น้อง หลังเก็บเห็ดแล้วจั่งค่อยว่ากัน สิได้ซิมนำกันเบิดสุผู้สุคนล่ะพี่น้อง พี่น้องให้ยายมายายก็ให้พี่น้อง มามาพี่น้องเฮามาลุยเห็ดอุ้ยสามดอก สามดอก มื้อนี้ยืมมีดพ่อใหญ่มา บ่เอาเล่มนั้นมาแล้ว เข้าโพด ได้ซิมเห็ดนำกันน่ะพี่น้อง แต่ว่ารอให้ยายอัน เก็บเห็ดแล้วเกินเด้อจ้าค่อยว่ากันทีหลังเฮาเบิ่งเพลินๆไปเกินพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเกิน สิให้คนละครอบครัวคนละแกงคนละ เอาไปเพิ่นเป็นยาเด้ เห็ดแห้งเห็ดเผิ้งเพิ่นเป็นยาพี่น้อง เอาไปแกงหน่อไม้เอาไปเฮ็ดไตปลาแซ่บ คือออกคู่กันดีแท้พี่น้อง ออกคู่กัน <laughs> ดีดี โอ้ย โอ้ยคาฮากไม้ โอ้ย มาเอายากแท้ คาฮากไม้ <laughs> บ่อยากมานำบ่ พี่น้องเข้ามาบ่หั่น พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ยเหลืองๆ สองดอกแม่กับลูก บัดนี้เป็นเห็ดเผิ้งกำลังเริ่มออกสิออกเลยพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าไงอยู่ เห็นกบเข้าไงบ่ซั่นตกมานี่ฝนตกมานี่เพิ่นสิยืดขึ้นเลย โอ้ยเนาะ เสี้ยน ย่างต่อพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย แต่ขี้ดิน พ้ออีกแล้วจ้า เบิ่ง สองดอก สามดอก อยู่ข้างๆ กัน กำลังสิย่างออกไปเปลี่ยนป่าใหม่ หม่องนี้เพิ่นมีอยู่จุ่มหนึ่ง เบิ่ง เบิ่ง เห็ดไข่มุกพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็ดไข่มุก งามเนาะพี่น้อง เห็ดตู้ปูอยู่ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย งาม บ่มีหนอน อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้ย ข้างในเดียวไปอีก มีอีกพี่น้อง ขี้ดินโอบเพิ่นเนาะ อันนี้ใต้ต้นสนพี่น้องเบิ่ง ใต้ต้นสนอะ โอ้ย ไปหมุนเอาใต้ต้นสนมา อุ้ย งามงามพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็นรถแล่นบ่ รถวิ่ง พ้ออีกแล้วจ้า มื้อนี้วันเสาร์ รถแล่น รถออกป่า คนก็หาเห็ด เพิ่นเห็นยายแล้วอยู่ข้างหนทาง เพิ่นจอดรถแล้ว เพิ่นเห็นยาย มาโลด โอ้ย เบิ่งเห็ดจ่าวาวอยู่พี่น้อง <laughs> เอาแต่ดอกเพิ่นเนาะ โอ้ย อวบ เอาแต่ดอกเพิ่นพี่น้อง อวบอวบ อมน้ำนะ ผู้ชายสองหรือสามบุ มีแต่ฮอยตัดยายล่ะไปทางนั้น <laughs> ขุดจีเริ่มกินลงพี่น้อง ฝนมาอีกคือสิดีเนาะพี่น้อง อุ้ย อันเนี้ย เชื้อรา มันเด้พี่น้อง ม่วนบ่จ้า ม่วนนำยายบ่ ยายไปเรื่อยๆ ยามเช้า ให้พี่น้องเบิ่งจุใจเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่เหลืองๆ เอาไปแล้วก็เห็นบ่ พี่ดำ พี่ดำ ไม่ยังกินเพิ่น เครื่องเดียวก็เอา เอาไปอบ โอ้ย ขุดกีพี่น้องเอ้ย ขุดกี พุ่นน่ะ ขุดกี โอ้ย เบิ่ง หนอนพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ โอ้ยเบิ่งเบิ่ง นี่พี่น้องว่า เอาบรรยากาศตัดเห็ดให้เบิ่งเนี่ยเพิ่น จะแบบไรพี่น้อง ถ้าบรรยากาศอันมีเห็นต้นไม้ ยายก็ต้องนอนตัดเห็ด เม็ดป่าก็กัดยายซั่นตัวเนาะ <laughs> เจอหมู่พี่ดำโอ้ยเอาบ่ได้ เจอพี่ดำพี่น้องอุ๊บ อุ๊บปาดโถ่เบิ่ง พุ่นน่ะ ปื๊ดบางขาเพิ่นเป็นโผงลงไป ปาดโถ่ บ่มีอัน ปีนี้บ่เห็นอันนี้หยังก็พี่น้อง โอ้ยตัวถาด งามงาม เข้าไปในหูเพิ่น อยู่หูนะ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ปาดโถ่เบิ่ง โอ้ยงามงาม เก็บสายห้วยพี่น้อง เบ้ยเบิ่ง กรอบเสียงกรอบเพิ่น โอ้ยเบิ่ง เอาไว้นี่ล่ะอยู่นี่เด้อ เห็ดเผิ่งเพิ่นกำลังขึ้นเพิ่นรอฝนพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดคือยังอยู่กบคือไงกบกบอยู่ไง เพิ่นออกเป็นหมู่ ก็เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วจ้า อุ้ยพี่น้องเบิ่ง พี่น้องพี่น้องเบิ่ง บู๊ยกำลังพอกินคิดว่าบ่ออกเบิ่ง อุ้ยเจ็กพอดเจ็กพอดอีหล่าเอ้ยออกให้แม่ โอ้ยโอ้ยเบิ่ง อุ้ยออกอีเด้พี่น้อง โอ้ยโอ้ย อุ้ยออกให้อีเด้พี่น้อง คิดว่าปีนี้เพิ่นสิบ่ออกเบิ่ง หั่นน่ะ อุ้ยตัดขาเพิ่นไว้ อุ้ยคิดว่าสิบ่ออก เบิ่ง เริ่มมีดอีกซะล่ะ อุ้ยเบิ่งพี่น้อง ปาดเปิดกล้องต้องเอิ้นเว้าต้องโดนเฮาก็เปิดกล้อง ยายบ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อพี่น้องเบิ่ง บ่คิดว่าเพิ่นสิออกนะเพิ่นเลยเวลาออกเพิ่นแล้วเบิ่ง อุ้ยงาม ส่ำนี่ล่ะกำลังพอกิน ใหญ่บานกว่านี้นอนเพิ่นขึ้นพี่น้อง นี่ เห็ดสาหร่ายพี่น้องเบิ่ง เห็ดสาหร่ายเบิ่งเพิ่นเป็นกอกอ นี่ เพิ่นเป็นกอกอ ยายเดียวมาเฮ็ดขุมหลุมอยู่เพิ่นเคยออกหม่องเก่านะ เห็นบ่งาม ไปใส่ตะกร้าพี่น้อง กอเดียวเบิ่ง <laughs> โอ้ยพี่น้อง สิพายกระตาจังไดล่ะบาดนี่ เอาใส่ถุง เห็ดสาหร่ายพี่น้องแต่ชื่อภาษายายบ่รู้ยายเอิ้นเห็ดสาหร่ายเห็ดปะการัง เพิ่นสิแซ่บคือจังเห็ดเข็ม ผู้ใดเคยกินเห็ดเข็มบ้านเฮาเห็ดเข็มทอง นั่นล่ะคือกัน ความกึดๆคือกันนี่ คือกันเป๊ะเลยเห็ดเข็มทองเบิ่งเห็ดเข็มทองก็ได้พี่น้องนี่ ถูกน้ำลวกอ้วนอวยสวย คือเห็ดปวกน้อยนี่ อย่าถามอีกเด้อบัด <laughs> ยายบ่ให้ฟังแล้ว ยายเอาเพิ่นใส่ถุงพี่น้องเห็นบ่ นี่สีเพิ่นแท้ๆเด้อยู่ในถุงเป็นจังซี่ล่ะ นี่สีของเพิ่นแซ่บๆเลยพี่น้องแกงใส่หน่อไม้อ่อนอูไว้สวย คือเห็ดปวกนี่บ้านเฮา นี่พี่น้อง อันนี้อีกดอกนึง โอ้ เบิ่ง เอาไปตากพี่น้องมา ไปตาก เอาไปตาก เอาไปเก็บไปเก็บ นี่อีกดอกนึง เพิ่นออกเป็นหมู่เห็ดปวก เอ้ย เห็ดปวกพะนางซั่นล่ะ ตัด ตัดพี่น้อง โอ้ย หมานเนาะ <laughs> ย่าบ่คิดว่าเพิ่นสิออกอีกเด้ ออกบัดนี้งาม โอ้ย งามอีหลี เห็ดสาหร่าย แซ่บคือเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดเข็มทองแล้วก็แล้ว หมกก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็ฮ่างแซ่บ เฮ็ดอุ้ยซ่วยอยู่ ต้องลวกน้ำถิ่ม ลวกน้ำนาทีเดียวเท่านั้นล่ะ 2 นาที เบ้ยพี่น้อง โอ้ย หมานๆ พี่น้อง นี่เห็ดอันนี้กำลังอันสิออก เห็ดเผิ้ง ค่อยๆ ไป โอ้ย อิหยังกินเพิ่นได้แต่ดอกพี่น้อง โอ้ย อีกแล้ว ตอใหม่ โอ้ย เบิ่ง กรอบ เห็ดอ้วนอ้วนพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง แฝดแฝดอยู่นำกัน พวดพวดพวด ฮากไม้หลาย โอ้ย งามมื้อนี้เจอเห็ดมีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง เชื้อเห็ดเด้อพี่น้องนี่ เชื้อเห็ดเพิ่นสิอยู่ข้างๆ จั่งซี้ เฮาขูดออกโลด ขูดแล้วเพิ่นก็ตกอยู่นี่ล่ะ บ่มีดอกตัวทาก โอ้ <laughs> คือเขาหมุนไปจั่งซั้น เบิ่งพี่น้องแม่นเบิดพุ้น สี่ห้าดอกเห็ดเผิ้ง เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ นี่ดอก อยู่นำกัน <coughs> ฮากไม้หลาย เบิ่ง ตัด ตัดพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันเนี่ย พ้อหมู่พี่ดำ เอาได้บ่ อุ้ย เอาแต่ดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นอวบน้ำ ย่างต่อพี่น้อง มื้อนี้อากาศบ่ค่อยมีแดดนะ เพิ่นว่าฝนสิตกเด้ บ่ค่อยมีแดดจ้ะ มันได้เป็นอึมครึม พ้ออีกแล้วจ้า อะ ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า เต็มตะกร้าแล้ว ครับอันนี้ นี่ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย